Oh, I could sing unending songs of how you saved my soul. Well, I could dance 1,000 miles because of your great love. Oh, I could sing unending songs of how you saved my soul. Well, I could dance 1,000 miles because of
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักทุกท่าน วันนี้ข้าพเจ้ามีโอกาสได้แนะนำนะพันธกิจอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะพันธกิจนี้ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือน กันยายนเมื่อปีที่ผ่านมานะโดยที่ครอบครัวของยายมีนะคะซึ่งมีลูกสาวคนโตคือคุณลวีวันนะคะแล้วก็น้องสาวคือคุณน้อยแล้วก็มีน้องสาวอีก2คนที่เชื่อแต่วันนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะเขาทำงานอยู่ที่ในตัวจังหวัดแล้วก็หลาน2คนก็คือน้องกิ๊กกับเจ๊กซึ่งเป็นลูกของคุณน้อยนะคะเริ่มต้นโดยการที่น้องกิ๊กเนี่ยเป็นคนแรกที่ไปรู้จักพระเจ้าตอนที่ไปเรียนหนังสือที่
ลาดกระบัง
ลาดกระบังที่กรุงเทพนะคะหลังจากนั้นเมื่อเชื่อได้ไม่นานยังไม่ถึงปีเลยน้องกิ๊กก็ได้มีโอกาสได้ประกาศกับ ครอบครัวนะเล่าเรื่องพระเจ้าให้คุณแม่ฟังให้คุณยายฟังให้คุณป้าฟังนะจนในครอบครัวนี้ทั้งหมดเนี่ยได้มีประสบการณ์ได้เชื่อพระเจ้าได้ไปที่ค่ายอยู่ปีหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นค่ายสิ้นปีของคริสตจักรเราในตอนนั้นนะคะมีค่ายสิ้นปีเมื่อประมาณ3ปีที่ผ่านมาแล้วก็หลังจากนั้นเมื่อกลับมาอยู่ที่นี่เนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้ไปนมัสการพระเจ้าใช่ไหมคะไม่มีโอกาสเพราะว่าไม่มีโบสถ์ที่นี่แล้วก็พี่น้องในครอบครัวนี้ทั้ง5คนเนี่ยก็เชื่อพระเจ้ามีความรักพระเจ้านะคะแล้วก็มีความเชื่อมั่นนะติดตามพระเจ้าโดยที่ ไม่ได้อ่านพระคัมภีร์แทบจะไม่ได้อ่านพระคัมภีร์เลยนะคะแล้วก็ไม่ได้เข้านมัสการไม่มีการสามัคคีธรรมเลยนะจนกระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมาเดือนกันยายนข้าพเจ้าก็มีโอกาสได้ทราบเรื่องนี้จากน้องกิ๊กแล้วก็ทราบว่ามีปัญหาที่ค่อนข้างรุนแรงเกิดขึ้นในครอบครัวก็เป็นเวลาที่เราเชื่อว่าเป็นเวลาที่พระเจ้าทรงนำให้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนพี่น้องที่นี่และตั้งแต่วันนั้นเนี่ยก็เกิดการ มีกลุ่มสามัคคีธรรมขึ้นทุกๆเดือนนะเราก็เดินทางมาใช่ไหมคะเราได้มีโอกาสได้อธิษฐานด้วยกันได้ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าแล้วก็มีคนที่มา รับเชื่อที่นี่นะคะได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์ได้รับความรอดที่นี่อีก10กว่าคนนะคะในตลอดเวลาที่เรามาประมาณ7ครั้ง8ครั้งแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็พี่น้องที่นี่เขาก็ได้ชื่นชมยินดีได้นมัสการพระเจ้าด้วยกันได้อธิษฐานด้วยกันนะคะแล้วก็ได้ศึกษาพระวจนะพระเจ้าร่วมกันก็ทำให้เกิดพันธกิจเกิดสารธรรมชุมพวงขึ้นที่นี่นะคะแล้วก็เราก็ตั้งใจว่า ปีนี้เราจะเริ่มมีกลุ่ม นมัสการมีกลุ่มสามัคคีธรรมแบบนี้เนี่ยมากกว่าเดิมก็คือเดือนละ2ครั้ง โดยปรับจากเวลาที่เดิมทำวันอังคารนะคะก็จะปรับไปเป็นวันเสาร์แล้วก็จะเป็นรูปแบบของการนมัสการพระเจ้าที่เป็นภาพเป็นคริสตจักรมากขึ้นเรื่อยๆนะคะก็อยากให้พี่น้องที่มีภาระใจต่องานพันธกิจนะได้มีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อหรือว่าหลายคนอาจจะอาสาตัวเข้ามาเยี่ยมเยียนพี่น้องที่นี่เป็นทีมงานที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนหนุนน้ำใจหรือมาร่วมประกาศกับพี่น้องที่ชุมพวงในโอกาสต่อไปนะคะ วันนี้ข้าพเจ้ามีเรื่องสั้นๆที่อยากจะให้พี่น้องได้ยินยายนะคะได้เล่าถึงประสบการณ์เมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนสงกรานต์นี้เองที่พี่สาวของยายเนี่ยป่วย นะคะแล้วก็ยายก็ไปได้อธิษฐานเผื่อแล้วก็เกิดความตื่นเต้นที่ โรคนั้นก็หายไปนะคะอยากให้ยายมีโอกาสได้เป็นพยานสั้นๆสักหน่อยค่ะโดยน้องกิ๊กจะเป็นคนแปลนะคะเพราะว่าคุณยายจะพูดภาษาโคราชข้าพเจ้าเองก็ฟังไม่ค่อยได้เท่าไหร่โอเคค่ะเชิญค่ะ
อธิษฐานก็มีอาการดี ขึ้น
พี่สาวยายอายุเท่าไหร่คะ
80 80
80 กว่า
85นะ
80
80
82
82ค่ะ ค่ะแล้วเป็นยังไงต่อคะแม่
พี่สาวคนกลาง
ก็อธิษฐานให้ก็ดี
เขาป่วยเป็นอะไรคะแม่
เป็น ไตวาย ไตวาย
ป่วยเป็นไต
ไตไม่ทำงาน
ไตไม่ทำงาน
วายไตไม่ทำงานนะคะแพทย์ก็
หมดสภาพ
ค่ะหมดสภาพแล้วก็คือหมอให้กลับไปนอนอยู่ที่บ้านคือไม่รักษาแล้วนะคะแล้วก็อยู่ในสภาพที่ผอมใช่ไหมคะแม่
จ้ะ
ผอมไม่กินอาหารเลย
หอม
หมอบอกให้ทำใจได้เลย
กินอาหารไม่ได้กินบอกลูกว่าให้ทำใจ
ค่ะ ค่ะหมอบอกว่า ให้ลูกๆเนี่ยเตรียมทำใจได้แล้วเพราะว่าแม่เนี่ยคงจะไปไม่ไหวแล้วคือทานอาหารไม่ได้เลยแล้วก็ผอมจนเหลือหนังหุ้มกระดูกแล้วนะคะ ค่ะแล้วเป็นยังไงยายได้ไปเยี่ยม
มันไปอธิษฐาน
ค่ะไปวางมืออธิษฐานเผื่อ ให้พระเจ้ารักษาใช่ไหมคะ
เพีย ให้พระเจ้ารักษา
ค่ะ
กินก็อ้วกทิ้ง กินอาหารไปก็อ้วกเมื่อถึงฉันอธิษฐานให้ก็ไม่อ้วก
ค่ะ ค่ะ
ยุดเขาทุกวัน
เป็นยังไงนะคะ
กินอะไรเข้าไปก็อาเจียนออกหมดค่ะ จนยายไปอธิษฐานเผื่อค่ะถึงได้ทานอาหารได้
อ๋อพอยายไปอธิษฐานเผื่อเนี่ยก็เริ่มหยุดอาเจียน
จ้ะ
แล้วก็เริ่มทานอาหารได้
จ้ะ
ค่ะ
ทีแรกเนี่ยทานอาหารได้กี่ช้อนนะคะ
5 ช้อนกาแฟ นี่
ทานข้าวได้นิดหน่อยนะคะเวลาป้อนให้ทานก็เอาช้อนกาแฟเล็กๆเนี่ยค่ะป้อนได้ทีหนึ่ง5 คำ แต่ตอนนี้พออธิษฐานเสร็จแล้วผลออกมาเป็นยังไงคะ
ที่นี่อีสอนหกคำสอนฉันอยู่ครับนี่ในหกช้อน
สตีฟันเฟือนดา
บอกให้กิน ไม่ต้องอ้วกว่ะฉันอธิษฐานอีกที่อ้วกแล้วที่อ้วกแล้วฉันก็จับอธิษฐานอีกหายเท่าเดียวนี้
<laughs> ค่ะ
กินข้าวได้เยอะ
คุณยายเล่าให้ฟังว่า
ได้เยอะ
เมื่อเอาอาหารป้อนให้พี่สาวทานเนี่ยพี่สาวก็ทำท่าจะอ้วกจะอาเจียนแต่ว่ายายก็อธิษฐานเผื่ออีกแล้วบอกกินได้แล้วก็กินเข้าไปในที่สุดก็กินอาหารได้
ค่ะ
และปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะตอนนี้
แข็งแรงเดินได้
แล้วมาเยี่ยมด้วยค่ะ
ค่ะกินไม่หยุดเลย
ค่ะ
ค่ะ
ทราบข่าวว่ากินไม่หยุดเลย
ไม่
ค่ะ
ค่ะ
หยุด
แล้วมาเยี่ยม
คือไปเยี่ยมด้วยกัน
ค่ะมาเยี่ยมที่อำเภอนี้ด้วยค่ะ
มาเยี่ยมด้วยค่ะ
คือเดินทาง
กลับมาเยี่ยมที่บ้าน
จากบ้านของคุณยายมาเยี่ยมที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมาแล้ว
ค่ะสามารถเดินทางมาที่บ้านนี้ได้เลยอยู่อีกอำเภอหนึ่งนะคะอยู่อำเภอลำปลายมาศใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยู่ห้วยแถลง
อำเภอห้วยแถลงค่ะ
ห้วยแถลงอยู่อำเภอห้วยแถลงนะคะที่นี่เป็นอำเภอชุมพวง
ค่ะ
ก็นี่คือผลของความเชื่อของคุณยายมีที่ไปอธิษฐานเผื่อพี่สาวนะคะที่อายุ80กว่าปีแล้วก็ป่วยมากนะเราก็ขอบพระคุณพระเจ้าที่มีประสบการณ์พี่น้องที่นี่ทุกคนก็มีประสบการณ์ในพระเจ้าใช่ไหมคะ
มีทุกคน
ค่ะ
ในช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาที่มีน้ำท่วมใหญ่นะที่นี่เป็นอำเภอที่ติดกับพิมายเราเห็นในข่าวว่าน้ำท่วมเยอะมากแล้วก็พระเจ้าก็ปกป้องนะคะเมื่อพี่น้องที่นี่อธิษฐานนะคะหน้าบ้านของยายมีเนี่ยนะคะก็ในบ้านยายเนี่ยก็มีโรงสีข้าวด้วยที่เป็นที่ที่เป็นเหมือนธุรกิจที่ คุณวีทำอยู่นะคะแล้ววันนั้นก็อธิษฐานเผื่อเพราะว่าเก็บของในโรงสีหนีไม่ทันนะคะเป็นผู้หญิงอยู่กันลำพังในที่สุดพระเจ้าก็อวยพรนะคะน้ำเนี่ยไหลคือเข้าบ้านฝั่งอื่นหมดเลยแต่ตรงนี้น้ำไม่เข้ามาในบ้านไม่เข้ามาในโรงสีนะก็เป็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเป็นการปกป้องการช่วยเหลือที่พระเจ้ามาดูแลพี่น้องผู้เชื่อที่นี่อย่าให้ พี่น้องได้มีโอกาสได้อธิษฐานเผื่ออย่าลืมพี่น้องที่สารธรรมชุมพวงนะคะสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจ พี่น้องนะคะว่า มีคนอีกมากมายที่รอคอยข่าวประเสริฐอยู่แล้วก็พันธกิจต่างจังหวัดที่เราทำอยู่นี้ก็เราก็มั่นใจว่าพระเจ้าทรงโปรดเป็นผู้นำและทุกครั้งเราก็อธิษฐานที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเรามาแล้วก็เห็นการเกิดผลเมื่อพระเจ้ารับรองนะคะแม้ว่าสถานการณ์ที่มีผู้เชื่อใหม่เกิดขึ้นนั้น พี่น้องเหล่านี้ก็เจอการทดสอบนะหลายครั้งก็เราก็ทราบข่าวว่าครอบครัวต่อต้านนะคะความเชื่อไม่ว่าจะเป็นสามีหรือเป็นบุคคลที่เป็นเพื่อนบ้านต่างๆที่เขาไม่เห็นด้วยแต่ว่าพี่น้องเหล่านี้ก็รักพระเจ้าแล้วก็ยังยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อนะคะอยากให้พี่น้องได้อธิษฐานเผื่อสารธรรมชุมพวงฝากไว้ในคำอธิษฐานของท่านนะคะแล้วก็เราวันนี้เราก็จะลาจากกันตรงนี้ไปขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องและพันธกิจในที่อื่นๆให้เห็นการเจริญรุ่งเรืองนะคะ เราลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ